สวัสดีครับเจนะครับ Bitcoin Miner นะครับ วันนี้นะครับเราก็ได้ข่าวจาก Bitmain เรื่องการจัดส่ง L7 นะครับ มีความคืบหน้าแล้วนะครับ L7 จะจัดส่งเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูความคืบหน้าจาก Bitmain ที่ประกาศกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้ก็เป็นที่รอคอยค่อนข้างนานมากๆนะครับ ของ ชาวนักขุดนะครับ Antminer L7 นะครับ นี่เลย Bitmain ก็ออกมาประกาศว่า ยังไม่ได้จัดส่งนะครับ แต่จะมีการชดเชยนะครับ ให้กับเรานะครับ ซึ่งเขาบอกว่า เดี๋ยวอ่านโพยนิดนึงนะครับ ก็คือเขาบอกว่ามันเป็นการ delay shipment นะครับ ก็คือ ด้วยการ จัดส่งนะครับที่ล่าช้าของ Bitmain นะครับ และคำสั่งซื้อของ L7 และก็คำสั่งซื้ออื่นๆนะครับ ที่ delay shipment นั่นเองนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เนี่ย มันก็จะมีปัญหาเรื่อง supply chain นะครับ ของระดับโลกนั่นแหละ ที่มันมีการช้าเรื่องของ semiconductor นะครับผมมองว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ ชิปเซ็ตขาดแคลนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone เอย Toyota เอย ตัวของ Tesla เอยนะครับ ที่เป็นชิปเซ็ตขาดแคลนทำให้ L7 Z15 E7 DR5 นะครับ มี ออเดอร์นะครับที่ ยังเป็น not shipped นะครับ ก็คือยังไม่จัดส่งนะครับ ค้างอยู่ใน schedule นะครับ ในตารางของเขานะครับ แล้วก็ ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันมี E7 ด้วยนะครับ อันนี้ ไม่แน่ใจนะว่าสเปคไหนนะครับ ว่ามันจะมี E7 ก่อน E9 นะครับ อันนี้ก็ต้องรอลุ้นต่อไปนะว่า E7 จะเป็นยังไงนะครับ นั่นแหละครับ ก็คือทำให้ออเดอร์พวกนี้จัดส่งล่าช้านะครับ เขาก็เลยบอกว่า จึง ทำการกำหนดไม่ได้นะครับ แล้วก็ ขออภัยอย่างจริงใจนะครับ แล้วก็จะชดเชยรายได้ หรือชดเชยค่าเสียหายนะครับ ไปในตามสัญญาที่เขาแจ้งหรือใน ระบุเงื่อนไขนะครับ ในสินค้านั้นๆนะครับ ว่าจะชดเชยนะครับ เป็นไปตามอัตรานะครับ รายวันนะครับ อยู่ที่ 0.0333% ของ ยอด payment นะครับ คือยอดที่จ่าย นะครับ ตัวนี้นะครับก็ จะ เป็นยอดที่ ออกมาเป็นคูปองนะครับ เป็นคูปองเข้าไป ให้กับคนที่ซื้อนะครับ หลังจากที่ ออเดอร์นั้นจัดส่งแล้วจะมีคูปองย้อนหลังให้ นะครับ ส่วนมันจะนับยังไงนะ เราจะอธิบายให้ฟังนะครับ โดยที่เขาจะนับนะครับจากวันที่ ตามกำหนดจะส่ง อย่างกำหนดจะส่งนะครับ ไปจนถึงวันที่ shipment นะครับเนี่ย shipment นะครับ ก็คือ เดือนพฤศจิกายน มันควรจะจัดส่งภายในสิ้นเดือนนะครับ ก็เลยกำหนดก็จะไปนับวันที่พฤศจิกาก็ไปนับธันวา1ธันวาจนถึงวันที่จัดส่งนะครับ กี่วันนะครับ สมมุติว่า มันทั้งหมด 60 วันนะ 60 วันนะครับ คูณด้วยราคาเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมไปให้ดูราคาเครื่องตอนนี้ณปัจจุบันนะครับ ไม่ใช่ปัจจุบัน ไม่ใช่ราคาปัจจุบันคิดราคาที่ซื้อนะครับ โทษทีนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ออเดอร์เรานะครับ ออเดอร์ที่เราซื้อนะ ก็จะเป็นออเดอร์อันนี้ไม่ใช่นี่ S19 shipping ยังไม่มีอยู่ unshipped นะครับ ก็คือออเดอร์ที่ยังไม่จัดส่งนะครับ มี L7 นะครับ Antminer L7 นะ 12,800 ดอลลาร์อย่างนี้นะครับ ราคาประมาณนี้นะ ก็คำนวณก็คือคูณด้วย 12,800 นะครับ แล้วก็เอาไปคูณด้วยจำนวนเปอร์เซ็นต์ที่เขาจะจ่ายก็คือ 0.0333% นะครับ ก็จะได้ตกอยู่ที่ 255 ดอลลาร์ หรือถ้าอาจจะผมเอา เดือนนะมกราคมอาจจะมี 31 วันนะ 62 นะ ประมาณนี้ก็จะอยู่ที่ 264 ดอลลาร์นะครับ ก็จะเป็นคูปองแบบไหนที่เขาจ่ายมานะครับ จะเป็นคูปอง เราก็เคยจะได้รับคูปองนะครับจาก Bitmain นะครับ ก็ จะเป็นคูปอง list นะครับที่มีอยู่ยังไม่มีนะครับ ต้องรอเขาจัดส่งเสร็จนะครับคูปองก็จะเข้ามา ใครจะใช้นะเพื่อนๆที่ไหน เพื่อนๆจะใช้นะครับ ให้แจ้งทางร้านนะครับ ว่าจะซื้อเครื่องไหนนะครับ ดูยังไงก็ดูจากเว็บ Bitmain ที่มีขายอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้คูปองกับตัวนี้นะครับ ก็ลดไป 200 กว่าดอลลาร์ นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ ตัวของ ออเดอร์นะครับ ที่เรา ไปดูคูปองตัวอย่างคูปองที่ผมเคยใช้ไปนะครับ ก็มี คูปอง 250 ดอลลาร์ 320 ดอลลาร์นะครับ 350 ดอลลาร์ แล้วแต่รอบที่เขาจะให้นะ อันนี้ก็เป็นคูปองเมื่อนานแล้วแหละที่เราเคยได้มาแล้วก็ใช้ไป จริงๆเรามีที่ปล่อยให้หมดอายุไปก็เยอะนะครับ ก็มีร่วมๆนะครับ หลายหมื่นดอลลาร์นะครับ ที่ปล่อยให้หมดอายุไปนะครับ เนี่ยลองคูณกันออกมานะ อันนี้บางอัน 24 ใบนะ บางอันก็ 40 ใบก็มีนะครับ 14 ใบ ก็เยอะนะครับ คือคูปองมันก็จะมีอายุแล้วก็มีเงื่อนไขของเขานะครับ ในการใช้คือบางที มันก็ไม่ได้ใช้กับทุกเครื่องนะครับ แล้วก็ บางเครื่องก็กำหนดไว้ค่อนข้างเยอะเนี่ย มันจะไขเขาเป็นข้อๆเลยนะครับ ในการใช้คูปองนะครับ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราตอนซื้อเราเลือกดูได้อยู่แล้วแหละว่ามันใช้คูปองได้ไหมครับ แต่ละเครื่องไหน นะครับ ก็ให้แจ้งมานะครับ เราก็จะลองกดคูปองให้ นี่ถ้าเราลองบวกคูปองที่หมดอายุนะครับ น่าจะราวๆรวมๆกันแล้วเมื่อกี้ลองแอบไปคำนวณแล้วนะครับ ประมาณ 700,000 โอ้หนักเอาเรื่องนะครับ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยก็มีได้ใช้บ้างนะครับ โอเค ก็ ประมาณนี้นะครับ เรื่องของคูปองนะครับ เวลาใช้ก็ใช้ในขั้นตอนในการสั่งซื้อนะครับ อย่างตัวนี้ซื้อได้นะครับ ก็ ซื้อแล้วก็ใช้คูปองนะครับ ส่วนราคาเดี๋ยวเราจะคำนวณให้ว่า ราคาเท่าไหร่แล้วก็ลดไปเท่าไหร่นะครับ ให้กับคนที่จะใช้คูปองนะครับ ใครที่สั่งซื้อกับ L7 ของทางร้านไว้ ก็ สามารถใช้คูปองได้ทุกคนนะครับ ใครอยากใช้คูปองก็แจ้งมาได้นะครับ แล้วก็ มีอะไรอีก มาดูออเดอร์นะครับ ว่ามันยังไม่ส่งจริงๆนะครับ อันนี้ออเดอร์ทั้งหมด ออเดอร์ที่เป็น pending ออเดอร์ที่ unship นะครับ ก็จะมี L7 นะครับทั้งหมดเลยนะ ที่ยังไม่ส่งนะครับ ที่ shipping แล้วก็ ไม่มีนะ ที่ถึงแล้วก็เป็นเครื่องรุ่นเก่าๆนะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องยังไม่ออกนะครับ แต่ก็ยังดีแหละ ได้ชดเชยบ้าง ได้คูปองบ้างนะครับ ก็ ตอนนี้ก็มีพวกสถานการณ์โอไมครอนกลับมาอีกแล้วนะ โควิดนะ เกิดจริงๆนะครับ ก็ระมัดระวังในการออกจากบ้านนะครับ ก็ล้างไม้ล้างมือนะครับ ประมาณนี้ จากความห่วงใยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวใครที่ขุดอยู่ก็พยายาม ผมว่าน่าจะเริ่มกลับตัวแล้วนะครับ Bitcoin ก็จะมีการขึ้นได้นะครับในปีนี้นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับก็ใครทนขุดอยู่ก็ ขุดต่อจนราคาเหรียญขึ้นนะก็จะได้รายได้ที่เพิ่มขึ้นนะครับอดทนนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะก็ฝากไว้เพื่อนๆนะครับอธิบายเรื่องของคูปองที่ Bitmain จะแจกนะครับตามประกาศของ Bitmain ตัวนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะ ลืมเปิดให้ดูนะที่ Bitmain ประกาศนะครับ ว่าจะแจกคูปองนะครับ ก็ รอดูนะครับรอ ว่า คูปองจะออกมารูปแบบไหนแล้วก็จำนวนเงินเท่าไหร่นะครับแล้วก็นำมาใช้กันนะ เดี๋ยวลองมาใช้กันดูว่าเดี๋ยวเราก็จะมีวิธี มารีวิวในการใช้คูปองให้ดูแหละนะครับถือ L7 มาก็จะมารีวิวให้ดูกันนะครับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามช่องเราด้วยครับ Jay BitcoinMiner ครับ ร้านเรา Home Miner วันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ